สวัสดีครับผมผมบิ๊กโฟตอนนะครับผมและตอนนี้ครับผมก็อยู่กันที่ศูนย์ GRIP นะครับผม by เอ จี Auto Tire นั่นเอง เรียกว่าที่นี่ครับเขายิ่งใหญ่ที่สุดในนครศรีธรรมราชโอ้โห แล้ววันนี้ครับบิ๊กโฟตอนมาทั้งทีครับแน่นอนครับก็ต้องมากับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกทั้งระบบของ FORTRON นั่นเองนะครับผมที่นี่ครับกระสุนกิฟนะเขามีให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกแบบครบวงจรแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าพี่ช่างเขาเปลี่ยนกันยังไง และตอนนี้ครับผมก็อยู่กับเจ้า Toyota Revo จี อาร์ Sport นะโอ้โหเรียกว่าคันนี้ครับเขาที่เด็ดจริงๆ นี่กับเบรกนะครับผมโอ้โหเรียกว่าเป็น Brembo Cayenne สิบแปด แซด นะเออเขาทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกด้วย FORTRON นะครับผมระบบเบรกแบบนี้เบรกแพงๆสวยๆแบบนี้อัปเกรดมาแบบนี้ เราจะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกแบบเหยียบย้ำเหยียบย้ำมันไม่ได้แล้วมันไม่ได้แล้วเราต้องเพิ่มมาตรฐานให้กับเขาครับโดยการใช้นี่เลยเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกจาก FORTRON นั่นเองนะครับผมพร้อมกับน้ำมันเบรกของ FORTRON Super Dot สี่ Blue Plus นั่นเองนะครับผมเรียกว่าเป็นน้ำมันเบรกสังเคราะห์แท้สีฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออเฮ้อเป็นน้ำมันเบรกสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเออเรียกว่าเขาให้ความเบรกที่นุ่มหนึบขึ้นแต่ที่สำคัญครับเพราะทนความร้อนได้สูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด องศานะแล้วก็ดูดซับความชื้นต่ำด้วยเพราะฉะนั้นครับกับระบบเบรกแบบนี้นะอ่า Brembo Cayenne แบบนี้นะครับผมบอกได้เลยนะว่าตอบสนองได้ดีมากหก pot เอาอยู่แน่นอนนะครับผมและตอนนี้นะผมก็อยู่กันนี่เลยคนดังโซเชียลเขาอีกแล้วเออกับพี่เก่งสวัสดีครับพี่เก่งอ่านี่นี่จะเรียกว่าเป็นเจ้าของร้านตัวตึงเลยนะเออนี่นครศรีเรียกว่าทยางโช้คอัพเบรกของแต่งเนี่ยตรงเขานะเออ
ดีครับดีครับ ครับ มีมีมีทุกอย่างครับ
เออพี่เก่งแนะนำหน่อยครับพี่ร้านทำอะไรยังไงบ้างพี่
ร้านนี้เป็นกิฟต์นะครับ เป็นกิฟต์เป็นร้านในเครือของเก่งการยางเหมือนกันอ่าเก่งการยางก็มีอยู่สองสาขาที่นครนะครับ ร้านนี้เป็นร้านกิฟต์ที่ว่ามันจะอะไรนะพีโฟกัสนิดนึง
อ่า
อ่ายกระดับมานิดนึงเหมือนครับ อ่า เครื่องและน้ำเบรกก็เราก็ใช้ตัวนี้เลยครับ อ่า แล้วก็มีระบบเบรกช่วงล่างโช้คอ่าแม็กยางทุกอย่างครับ
อ่าเรียกว่าพูดง่ายๆแหละโซนแถวเนี้ยใครใครอยากจะซิ่งหน่อยหายางลายซิ่งซิ่งหน่อยเออกับ
ครับ
item ของซิ่งหน่อยจะเป็นเบรกหรือจะอัปเกรดน้ำมันเบรกขึ้นมาตรงมาที่นี่เลย
ครับ
ที่นี่ตั้งอยู่ที่ไหนครับพี่เก่ง
ที่นี่ใช่ไหมตรงนี้เป็นอ่า Google Map ก็ได้ครับ เป็น เอ จี Auto Tire นะครับ หรือว่า Facebook ก็
ครับผม
เอ จี Auto Tire เลย ถ้าว่าจุดอ่าหลักเลยก็แยกเบญจมะ
อ่า
เลี้ยวมาทางอ่าพระพรหมสี่กิโลอยู่ซ้ายมือครับ
อ่าพูดง่ายๆว่าถ้าใครนะขับรถมาไปไหว้ไปไหว้ไข่
ไว้ไข่
เลยมาหน่อยเลยมาหน่อยเออมาทำรถได้เลยที่นี่เลยเดี๋ยวพี่เก่งเขา
เริ่มนิดเดียวครับ
service ให้
ใช่ครับ
นะครับผม Facebook พี่เก่งอยากจะเข้ามาทักพี่เก่งสอบถามปัญหาต่างๆ
อ่าเฟซบุ๊กผมก็เก่งการยางนครศรีธรรมราชเลยครับ อ่า แล้วก็ Facebook ที่ร้านนี้ก็เป็น เอ จี Auto Tire ครับ
อ่าพี่เก่งฝากผลงานหน่อยไหมจะมีการแข่งขันอะไรยังไงอีกไหมตอนนี้ที่ทำอยู่แอบซุ่มซ้อมทำรถอยู่
อ่า ตอนนี้กับผมก็ตอนนี้วิ่ง Spec Frame อยู่นะครับ ก็วิ่งเวลาดีสุดก็ เจ็ดจุดหนึ่ง ครับ
อ่า ติดตามเชียร์พี่เก่งได้ที่ไหน
ได้ก็ เฟซบุ๊ก ก็ได้ครับ
อ่า เฟซบุ๊กนะ เฟซบุ๊กพี่เก่ง
ครับ
พี่เก่งการยางเลย
เก่งการยางนครศรีธรรมราชครับ
เอ อ บอกเลยว่าชื่อนี้เจอแน่นอนนะครับผม ยังไงฝากไว้ด้วยครับ ใครที่อยากจะเปลี่ยนยางนะครับผม ดูแลโช้คอัพ น้ำมันเครื่องอะไรต่างๆ ระบบเบรกต่างๆ มาที่นี่ได้เลยครับผม กับศูนย์กิฟต์ครับผม